สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องManga Storyกับเรื่องราวของบลีชเทพมรณะกันอีกเช่นเคยครับช่วงนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ anime บลีชภาคสงครามเลือดพันปีที่กำลังฉายยาวๆกันไปครับทุกคน สำหรับเรื่องบลีชเทพมรณะนั้นเนี่ยก็เป็นการ์ตูนที่มีฉากการต่อสู้แบบว่าหนักๆหน่วงๆจัดเต็มกันหลายคู่มากๆครับบางตัวในสู้กันไปสู้กันมาพลิกไปพลิกมาไม่ตายสักทีก็มีครับเรียกได้ว่าใครเผยไตก่อนก็คือเตรียมแพ้ได้เลยนะแถมแต่ละคู่นั้นเนี่ยทั้งสู้ทั้งเลคเชอร์กันอย่างละเอียดเลยนะครับคืออาจารย์คุโบะเนี่ยแกก็คงกลัวคนอ่านไม่เข้าใจแจ่มแจ้งครับก็เลยจัดบทให้ตัวละครนั้นบรรยายละเอียดยิบเคลียร์ชัดจัดเต็มทุกประเด็นเห็นช่องโหว่กันทันทีนะและก็สุดท้ายนะครับผมก็จบด้วยการแพ้แบบเวอร์ๆครับผมทั้งระเบิดกระจุยกระจายร่างกายหายไปหลายส่วนและกวงโบเป็นโดนัทกันเลยทีเดียวนะแล้ววันนี้ครับผมผมจะพาทุกคนไปย้อนชมฉากการพ่ายแพ้สุดอเนจอนาถสุดสยดสยองของตัวละครในเรื่องบลีชกันครับว่าแต่ละตัวนั้นมีสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมอาจจะไม่ได้นำมาทุกฉากนะครับแต่ก็อาจจะเน้นที่ตัวละครที่สำคัญสำคัญเท่านั้นครับและก็แน่นอนครับผมคลิปนี้นี่ก็มีสปอยครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านมังงะโดยก็อาจจะข้ามไปก่อนได้ครับไปเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับผมกับการพ่ายแพ้ของคุโรซุจิมายูริต่ออิชิดะอุริวจนทำให้ตัวแหว่งเป็นโดนัทในภาคโซโซไอตี้ในมังงะตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เล่มที่สิบห้าครับตอนนั้นนี้ทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างจริงจังครับอิชิดะนั้นโกรธเกรี้ยวอย่างมากกับการกระทำอันป่าเถื่อนของมายูริที่กระทำต่อยมทูตคนอื่นและก็ปู่ของเขาครับเขาจึงได้ใช้พลังควินซี่เลสติลหรือว่าควินซี่ร่างสุดท้ายครับโดยเขาในที่สวมถุงมือที่มีชื่อว่าซันเดชูโตหรือว่าถุงมือกระจายวิญญาณนะครับผมเพื่อเป็นการฝึกฝนอย่างหนักเจ็ดวันเจ็ดคืนหลังจากนั้นถ้าถอดมันออกเนี่ยมันจะทำให้เขาได้รับพลังควินซี่ที่มหาศาลกลับมาแต่ว่าก็ต้องแลกกับการสูญเสียพลังควินซี่ไปและด้วยพลังนี้นะครับผมมันทำให้อิชิดะนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างมากนะสามารถทำลายบังไคคอนจิกิอาชิโซงิจิโซที่เพิ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรกและสามารถจัดการกับมายูริจนร่างเวอร์วาได้ในลูกธนูดอกเดียวเลยครับต่อไปครับผมการพ่ายแพ้ของเอสปาด้าหมายเลขสี่อุนคิราเซเฟอร์ต่ออิจิโกะในร่างไวฮอนโลในมังงะตอนที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดครับในตอนนั้นนะครับผมอิจิโกะได้ปะทะกันกับอุนคิราอย่างเมามันที่ฮุยโกมันโดครับแต่ถ้าว่าอุนคิรานั้นเหนือกว่าอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพลังแล้วก็ความเร็วครับแถมยังมีการปลดปล่อยดาบได้สองขั้นนะอุนคิรานั้นได้ใช้ซีโร่ระเบิดทรวงอกของอิจิโกะจนโบครับเพื่อต้องการให้อิจิโกะรับรู้ถึงความสิ้นหวังที่แท้จริงอิจิโกะนั้นหมดสภาพร่วงลงสู่พื้นอย่างน่าเวทนาครับทุกคนแต่ทว่าด้วยความที่เขาเป็นพระเอกครับผม skill พระเอกเนี่ยก็ต้องเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมครับมันทำให้พลังไวท์ฮอนโลได้ตื่นขึ้นอย่างเต็มกำลังครับทำให้อิจิโกะนั้นกลายสภาพแทบจะเป็นฮอลโลครับและร่างนี้นะครับผมมันก็คือปีศาจโดยแท้นะไม่ว่าจะเป็นทั้งความไวความเร็วแล้วก็แรงแถมยังไร้ความปราณีเล่นเอาอุนคิรานั้นสู้ไม่ได้ไปไม่เป็นจนยอมตายกันเลยทีเดียวครับอิจิโกะนั้นฟันอุนคิรานั้นร่วงลงพื้นเลยครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับผมเขายังได้ปล่อยซีโร่จ่อๆแบบเผาขนใส่อุนคิราจนขาดครึ่งเป็นสองท่อนกันเลยทีเดียวครับ การพ่ายแพ้ของคิระอิซุรุแบบไม่มีโอกาสได้ต่อสู้เกิดขึ้นในมังงะตอนที่ สี่ร้อยเก ก้าสิบสี่ ในภาคสงครามเลือดพันปีครับในตอนนั้นควินซี่ได้บุกเซเทครั้งแรกเพื่อจัดการฆ่ายมทูตให้เรียบครับยมทูตทุกคนก็ต่างพากันเตรียมตั้งรับเป็นอย่างดีครับโดยคิระนี่ก็ไม่ได้มีความประมาทแต่อย่างใดนะครับผมแต่ทว่าไม่กี่วินาทีครับยังไม่ทันได้สู้เลยแม้แต่น้อยครับร่างกายของคิระก็ทะลุแหว่งไปครึ่งหนึ่งจากลำแสงของควินซี่ครับมันทำให้ทุกคนนั้นเหวอกันทั้งทีมนะและหลังจากนั้นคิระนี่ก็คือไม่มีบทยาวจนเกือบจบเรื่องกันเลยครับทุกคนเรียกได้ว่าอาจารย์ขบวนนี่ก็ใจร้ายใจดำกับคิระเหลือเกินนะ ต่อไปนะครับผมการพ่ายแพ้ของหัวหน้าหน่วยที่สามโอโทริบาชิโรจูโร่หรือว่าโรสต่อมาสเตอร์มัสคิลินในมังงะตอนที่ห้าร้อยหกสิบครับนี่เป็นอีกหนึ่งตำนานการต่อสู้ของบลีชจนได้รับดาวไปหนึ่งดวงเลยนะครับโรสนั้นเป็นตัวละครที่ดูเหมือนจะเก่งมากๆอีกตัวหนึ่งเรื่องบลีชนะไม่ว่าจะเป็นท่าทีที่สุขุมเยือกเย็นแถมยังเป็นอดีตไวเซิร์ครับโดยในตอนนั้นโรสแล้วก็เคนเซนั้นได้ต่อสู้แบบสองรุมหนึ่งกับมาสเตอร์มัสคิลินครับเจแต่เนเตอร์ที่มีพลังแห่งการ cheer up ครับยิ่งได้รับเสียงเชียร์จากเจมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแกร่งและมีพลังในการต่อสู้กับวายร้ายมากยิ่งขึ้นครับซึ่งในตอนนั้นโรสได้ปลดปล่อยบังไคคินชาระบูโทตันนักระบำต้นสาลาทองมันเป็นบังไคที่สวยมากๆอีกอันนึงเลยครับทุกคนมันจะปรากฏเป็นกลุ่มนักระบำสีทองเรียงรายกันหลายตัวครับพวกมันจะร่ายรำเป็นท่วงท่าก่อให้เกิดการโจมตีต่างๆโรสบอกว่าวิชาของเขานั้นคือการลวงจิตครับและจิตนี่คือสิ่งที่ครอบงำจิตใจสิ่งที่เขาควบคุมได้นั่นก็คือเสียงดนตรีคลื่นเสียงนี้จะทะลวงจิตเข้าไปในรูหูของศัตรูครับและมันจะครอบงำจิตจนทำให้เกิดภาพได้ดั่งใจนึกเลยพอเจ้ามัสคิลินมันได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยมันก็เอานิ้วนี่แหย่ทำลายแก้วหูไปเลยสิครับเพื่อป้องกันการได้ยินท่วงทำนองของบังไคของโรสครับและหลังจากนั้นนะครับผมมันก็ใช้สตาร์แฟลชยิงใส่ตัวของโรสจังๆจนร่างกายเนี่ยทะลุเป็นรูปดาวไปเลยนะนับว่าเป็นการแพ้ที่อเนจอนาถมากอีกฉากหนึ่งเลยนะครับ การแกล้งแพ้ของซูตาระเซนจูมารุหนึ่งในสมาชิกหน่วยศูนย์ต่อลิเยบาโรที่วังราชาวิญญาณในมังงะตอนที่หกร้อยครับในตอนนั้นป้าเซนจูมารุนี่ต้องออกมารับหน้าการบุกรุกของโยมบักแล้วก็เหล่าองครักษ์ที่ขึ้นมาบนวังราชาวิญญาณครับป้าเซนจูมารุนั้นเนี่ยแกก็เป็นคนที่มีความสามารถในการตัดเย็บชุดที่รวดเร็วแล้วก็สวยงามนะและเธอนี่ก็ได้ใช้ความสามารถนี้ในการจัดการกับเจ้าแตนเธอได้ตั้งหนึ่งตัวครับทุกคนแต่ทว่าแกก็พลาดโดนลิเยบาโรเนี่ยยิงแสกหน้าเข้าไปจนหัวแหว่งเลือดไหลเป็นทางแถมยังโดนเพอริดันใช้พลังควบคุมกลิ้งศพไปทิ้งเพราะว่าเลือดมันเปื้อนทางเดินด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็เป็นแผนของป้าแกเองนะครับผมที่ถ่วงเวลารอกรงขังที่หน่วยศูนย์สร้างขึ้นเพื่อที่จะได้จัดการกับพวกควินซี่ครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับผมฉากนี้ก็เป็นฉากที่แอบสยองพอควรครับ ไปต่อที่การพ่ายแพ้ของแอสคินนักเรือวาต่ออุราระคิสึเกะที่ร่วมมือกับกิมจอเจ๊กแจ็คในมังงะตอนที่หกร้อยหกสิบห้าครับ อุราฮาระได้ปลดปล่อยบังไคซึ่งเป็นไม้ตายสุดท้ายเข้าต่อสู้กับแอสคินนักเรือวาผู้ที่มีความสามารถของปริมาณมรณะครับ อุราฮาระนั้นจวนเจียนจะพ่ายแพ้นะครับผมเพราะว่าพิษของแอสคินเนี่ยมันรุนแรงเหลือเกินนะแต่ทว่าทุกอย่างนั้นก็อยู่ในการวางแผนของเขาครับเขาได้ใช้ความสามารถของบังไคของเขาเนี่ยปรับแต่งพื้นที่โดยให้กิมจอนั้นแอบเข้ามาจู่โจมจากทางด้านหลังโดยกิมจอนั้นได้ทะลวงหัวใจของแอสคินจากทางด้านหลังแบบไม่รู้ตัวแล้วก็ขย่ำไม่เหลือซากเลยนะเรียกได้ว่าเป็นการแพ้อย่างทารุณแล้วก็สยองพอควรครับสำหรับแอสคินนักเรือวาครับ การพ่ายแพ้ของเฮียวซิเบอิซิเบสมาชิกหน่วยศูนย์ต่อราชันคุนซี่อย่างยูฮาบักครับในมังงะเล่มที่หกสิบเจ็ดในตอนที่หกร้อยสิบครับในตอนนั้นก็คือพวกหน่วยศูนย์ทุกคนเนี่ยได้พ่ายแพ้ต่อองครักษ์ของยูฮาบักอย่างราบคาบครับทำให้เหลือแค่เพียงหลวงพ่อคนเดียวเท่านั้นครับทั้งสองเนี่ยก็ได้ต่อสู้กันอย่างสูสีนะครับผมพลิกไปพลิกมาจนสุดท้ายดวงตาของยูฮาบักก็เปิดขึ้นครับกับพลังที่แท้จริงของเขานั่นก็คืออัคราเอดีออไมตี้สัพพยูรู้แจ้งทันใดนั้นหลวงพ่อก็ได้ใช้ท่าไม้ตายสุดพิเศษครับมันเป็นท่าโจมตีพร้อมกับการพันธนาการสุดแกร่งของดาบอิจิมจิของเขาโดยเฮียวซิเบจะช่วงชิงราตรีนับร้อยจากช่วงเวลานี้ไปร้อยปีมาจากโซโซซิตี้เพื่อสร้างสุสานเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของศัตรูกับท่าฟุตเทนไทซัตสึเรียวสุสานฆ่าชีวาไม่หวนคืนกลับแต่ว่าต่อให้ท่านี้แข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามนะครับผมราชันควินซี่เนี่ยก็ไม่ได้หวาดหวั่นต่อความมืดมิดที่อยู่ต่อหน้าครับเขาได้กล่าวต่ออีกว่าต่อหน้าความสามารถของเขาเนี่ยไม่มีที่ว่างให้ความเข้าใจและกลยุทธ์ใดๆทุกสิ่งที่เขามองเห็นย่อมสูญสิ้นพลังและไม่ทันได้สิ้นเสียงของยูฮาบักนะครับผมเขาก็ได้ระเบิดร่างกายของหลวงพ่อเฮียซิเบนั้นแหลกกระจุยกระจัดกระจายแทบไม่มีชิ้นดีหัวไปทางขาไปทางแขนไปทางครับเหลือเพียงแค่อวัยวะบางส่วนเท่านั้นครับ สุดท้ายนะครับผมการพ่ายแพ้ของปู่ยามะต่อราชันควินซี่อย่างยูฮาบักจนแทบไม่เหลือซากในมังงะตอนที่ห้าร้อยสิบเอ็ดครับในตอนนั้นปู่ยามะได้ต่อสู้กับยูฮาบักตัวปลอมอย่างเชแตนเทอร์วายรอยลอยไปจนเกือบหมดพลังนะครับหลังจากนั้นนะครับก็โดนยูฮาบักตัวจริงในช่วงชิงบังไคไปนะทำให้ปู่นั้นเนี่ยไม่สามารถต่อกรอนกับยูฮาบักได้ครับจนเสียท่าโดนฟันขาดไปสองท่อนแถมโดนฟันแขนและตบท้ายด้วยการถูกระเบิดจากลำแสงควินซี่จนหาร่างไม่เจอกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าสงสารปู่ยามะอย่างมากเลยนะครับผมคืออาจารย์คุโบเนี่ยแกก็ใจร้ายจริงครับทุกคนที่ทำกับตัวละครหลักอย่างปู่ยามะได้นะนับว่าเป็นฉากการพ่ายแพ้ที่อเนจอนาถสยดสยองมากๆอีกฉากหนึ่งในเรื่องบลีชเลยก็ว่าได้ครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฉากการพ่ายแพ้สุดอเนจอนาถสุดสยดสยองของตัวละครในเรื่องบลีชเทพมรณะเพื่อนๆมีความคิดอย่างไรยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับท้ายสุดนะครับผมก็อยากจะขอบคุณที่คุณที่ดูมาถึงท้ายคลิปแล้วก็สนับสนุนมาถึงจุดๆนี้ครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนวันนี้ก็สวัสดีครับ